ให้ครับ1,600,000
ไม่มีหยุดจริงๆ
มันหยุดไม่ได้
ออกอาวุธอย่างกับเครื่องจักรเลย
มันสุดยอดจริงๆนะ
โอ้ดู
วันนี้วันศุกร์อีกแล้วเหรอครับ ถ้าวันนี้วันศุกร์เนี่ยเราก็ต้องเจอกันกับรายการหมากเด็ดแต้มเซียนใช่ไหมฮะ เอ้าแล้ววันนี้เนี่ยจะดูบันทึกเกมของใครครับคุณผู้ชมฮะ อะไรนะครับคุณผู้ชม ฮะผมไม่ค่อยได้ยินเลยอ๋อ บันทึกเกมของเซียนหนูทองเหรอครับเอาอีกแล้วเหรอครับคุณผู้ชมโอ้ยได้จัดมาเลยมาหลัง intro เจอกัน สวัสดีครับเพื่อนๆนักหมากรุกไทยทุกท่านนะครับก็มาเจอกันกับรายการหมากเด็ดแต้มเซียนรายการดีๆที่ทุกคนก็ดูได้นะครับ on air ทุกๆวันศุกร์เวลา 5 โมงเย็นเป็นต้นไป แล้วในคลิปนี้นะครับแน่นอนครับเจอกันกับบันทึกเกมของเซียนหนูทองครับเผอิญช่วงนี้เนี่ยผมไปลงลึกเกี่ยวกับการถอดหมากของบันทึกเกมเซียนหนูทองค่อนข้างเยอะมากครับแล้วไปเจอบันทึกเกมนี้ที่โอ้ผมคิดว่า มัน impact แล้วมันประทับใจผมมากครับมันโอ้ พูดยังไงดีไม่รู้จะพูดยังไงเอาเป็นว่าไปดูคลิปเลยดีกว่าไป <laughs> สำหรับบันทึกเกมในคลิปนี้นะครับก็เป็นบันทึกเกมจากการเดินหมากรุกออนไลน์ของเซียนหนูทองในเว็บไซต์ไทย BG สมัยก่อนนะครับคุณผู้ชมเพื่อให้เป็นการดูง่ายจริงๆแล้วคลิปนี้เนี่ยเซียนหนูทองเป็นฝ่ายที่เดินหลังแต่เพื่อให้รับชมง่ายเนี่ยผมก็จะกลับให้เป็นฝ่ายสีขาวนะครับจะได้มองกันแบบชัดๆหน่อยนะในจังหวะแรกนะครับ ทางด้านเซียนหมากใน playok ก็บ้าแล้วเซียนหมากในไทย BG ครับเดินม้าขึ้นมาครับและทางด้านเซียนหนูทองครับเดินโคนครับนี่ฮะ ต่างฝ่ายต่างเปิดครับอย่างที่เรารู้กันครับโคนม้าเม็ดไหมเม็ดมาครับจังหวะนี้ของทางด้านของสีแดงครับสีขาวเซียนหนูทองเดินเม็ดเช่นกันครับ ทางด้านของสีแดงนะครับไม่รอช้ารีบๆเปิดเบี้ยขึ้นมาทันทีครับเซียนหนูทองครับก็เปิดเบี้ยขึ้นไปฮะนี่ครับเป็นเกมของหมากม้าโยงขวาครับคุณผู้ชมที่ผมคัดสรรมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะฮะ ต่างฝ่ายต่างเดินหมากครับและเป็นประเด็นที่น่าสนใจครับว่าทั้งสองฝ่ายไม่ยอมทิ่มเบี้ยสกัดไม่ว่าจะเป็นเซียนหนูทองไม่ทิ่มของไข่สี่หรือเซียนหมากสีแดงเนี่ยฮะก็ไม่ทิ่มทางด้านของเบี้ยชอช้าง5ครับเก๋ากันทั้งคู่ว่ากันง่ายๆนะครับคือถ้าใครเปิดมาอาจจะมีลูกเล่นในการรับมือก็ได้นะครับใครจะไปรู้ครับซึ่งแน่นอนครับพอพูดแบบนี้ฮะตาเดินที่7เท่านั้นแหละครับสีขาว สีแดงขอไปสีแดงเนี่ยเปิดเบี้ยลงมาทันทีครับแทงเบี้ยสกัดครับทำไมต้องสกัดในจังหวะนี้เพราะว่าถ้าไม่สกัดในจังหวะนี้สีขาวเนี่ยอาจจะมีทางเลือกในการเล่นนะครับผมใช้คำว่าทางเลือกนะใช้คำว่าทางเลือกคืออาจจะเปิด3เบี้ยไหมปูก้ามปูไหมหรือเดินอะไรก็ไม่รู้แล้วแต่นะครับซึ่งถ้าการแทงแบบนี้เนี่ยไปเปิดก้ามปูหรืออะไรพวกนี้เนี่ยจะโดนแทงเบี้ยสูงมาซึ่ง เสียเปรียบในด้านของหน้าหมากแล้วก็พื้นที่ในการเล่นมากๆครับซึ่งในจังหวะนี้ครับเซียนหนูทองครับเนี่ยเมื่อเห็นการแทงรับของเบี้ยฝ่ายแดงเนี่ยเลยเดินเม็ดขึ้นมาครับ และเม็ดสีแดงครับก็เดินขึ้นมาแบบชิวๆครับทำให้ในจังหวะนี้ครับเซียนหนูทองครับเล็งเห็นแล้วครับว่าเฮ้ยไปเล่นในการแปรขบวนดีกว่าแปรขบวนเดี๋ยวคุณผู้ชมได้ดูกันนะครับว่าเป็นยังไงฮะสีแดงเดินหมากโคนเทียมเม็ดครับและเซียนหนูทองครับเดินโคนเทียมเม็ดบ้างครับในสมัยก่อนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นประมาณ 10-20 ปีก่อนหมากโคนเทียมเม็ดเนี่ยเป็นหมากที่ค่อนข้างนิยมมากครับเพราะเป็นม้าโยงขวาที่มีสไตล์การบุกที่รุนแรงนะครับโคนตำแหน่งจอจาน2เนี่ยเขาสามารถขึ้นไปชาร์จกับเพื่อนได้เร็วเช่นเบี้ยถูกกินอย่างเงี้ย เนี่ยฮะโคนขึ้นไปช่วยกับเพื่อนได้นะครับ ซึ่งมันแตกต่างจากโคนผูกเม็ดครับที่โคนเนี่ยมาชาร์จค่อนข้างช้านะครับแต่ในข้อดีก็มีข้อเสียและในข้อเสียก็มีข้อดีนะครับงงไหมผมพูดเองผมยังงงเลยที่จะบอกก็คือว่าการที่หมากเนี่ยเร็วและตีแรงแต่ก็แลกมาด้วยหน้าขุนครับที่ต้องขึ้นวังนอกทั้งคู่นะฮะซึ่งมันแตกต่างจากม้าโยงขวาโคนผูกเม็ดเนี่ยขึ้นทั้งวังนอกวังในได้ครับก็ต้องแลกกันไปนะครับคุณผู้ชมแต่ในยุคสมัยปัจจุบันผมเสริมความรู้ให้นิดนึงฮะก็จะเป็นยุคของหมากม้าโยงขวาโคนผูกเม็ดเสียมากกว่าครับถ้าคุณผู้ชมไปสังเกตในแมตช์การแข่งขันนะครับหมากฝ่ายแดงครับใช้เรือเข้ามากดหน้าขุนทันทีครับและทางด้านเซียนหนูทองครับนี่ครับ นี่ก็เซียนหนูทองนะครับนี่ครับใช้เรือมากดหน้าขุนเช่นกันครับแบบไม่รู้หนาวรู้ร้อนเลยครับสีแดงเห็นแบบนี้ครับโอ้โหเซียนหนูทองก็เซียนหนูทองจังหวะนี้ต้องมาแล้วครับปูหมากปีกอินทรีเข้าไปครับไม่บ่อยครับที่ผมจะคัดสรรในส่วนของหมากปีกอินทรีเนี่ยมาลงในช่องเราไม่แน่ใจว่าเคยเอาลงหรือยังในส่วนของแต้มปีกอินทรีนะเป็นแต้มที่ปูเบี้ยขึ้นมาครับส่วนใหญ่เนี่ยจะใช้ในการบุก ขุนวังนอกครับนี่ครับเป็นแต้มที่ค่อนข้างรุนแรงมากครับทางด้านสีขาวเซียนหนูทองครับเห็นอะไรไม่รู้ปีกอินทรีฮะปีกอินทรีหรือเปล่ากินตัดเข้ามาทันทีครับหักปีกทิ้งไปก่อนนะครับแต่สีขาวสีแดงครับไม่รอช้าหยิบเม็ดขึ้นมาทันทีฮะกินเข้าไปครับและทางด้านขุนของเซียนหนูทองนะครับขยับหนีครับถ้าไม่ขยับหนีนี่ลำบากจริงๆครับนี่ไปปู ปีกอินทรีด้วยเนี่ยไม่ได้เลยครับเนี่ยอาจจะเจอกินตัดก่อนนะครับ เนี่ยครับแล้วก็ปูเบี้ยขึ้นมาหรืออะไรก็ตามแต่เนี่ยฮะ ก็จะเป็นอีกท่อนหนึ่งที่บุกได้นะครับเดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปเดี๋ยวผมถอดให้ดูนะครับคือแต้มนี้เนี่ยผมถอดมาแล้วมันโอ้ก็โอเคนะครับเนี่ยครับสาเหตุที่ต้องหลบขุนนะครับต้องไปดูกันต่อนะในท้ายคลิปนะจ๊ะอย่าเพิ่งรีบร้อนกดข้ามคลิปกันล่ะคุณผู้ชมจังหวะนี้ครับสีแดงครับเห็นนะฮะว่าขุนขาวเซียนหนูทองเนี่ยเริ่มเซนะครับเซฮัลโหลไปทางด้านซ้ายมือนะครับเลยทิ่มเบี้ยขึ้นมาคุยกับขุนสีขาวแล้วแต่สีขาวเซียนหนูทองครับนี่อ่ะตีเบี้ยขึ้นไปนะไปไล่เม็ดครับ ทางด้านสีแดงนะครับไม่ใช้จังหวะนี้ให้เสียเปล่าฮะคือถ้าถอยเม็ดกลับนี่เสียเปล่ามากครับเพราะว่าเบี้ยของสีแดงเนี่ยทรงตรงนี้เนี่ยไม่ค่อยดีเพราะอาจจะเจอจี้ ริมอะไรในอนาคตได้ครับเพราะงั้นจังหวะนี้คุณดูวิธีการเดินของสีแดงให้ดีฮะสีแดงที่ไล่โคนไปก่อนครับโดยไม่สนใจว่าเม็ดตัวเองจะตายหรือเปล่าครับแน่นอนครับสีขาวเนี่ยอุตส่าห์บิ้วขุนหลบมาขนาดนี้ครับถอยโคนเรียบๆครับและในจังหวะนี้ครับสีแดงครับเป็นการกินอย่างเชิงดูก่อนครับว่าทางด้านสีขาวเนี่ยจะเอายังไงครับจะกินเม็ดหรือเปล่าซึ่งแต้มนี้ครับแน่นอนครับเซียนหนูทองมีหรือจะเอาเบี้ยกินครับเอาเม็ดกินเท่านั้นเนี่ย เม็ดกินเพื่อที่จะไปบุกหน้าขุนของสีแดงนะครับคุณผู้ชมดูแต้มพวกนี้ดีนะและทางด้านสีแดงนะครับเหมือนจะกินเพลินนะฮะต้องการที่พยายามทำลายหน้าเบี้ยของสีขาวเซียนหนูทองนะต้องการที่เอาม้ามายืนเอาโคนมากดอันนี้คือธีมคิดของทางด้านสีแดงตอนนี้นะครับแต่สีขาวไม่สนใจครับเซียนหนูทองเราก็รู้สไตล์กันอยู่ฮะว่าต้องการที่จะแหวกหน้าขุนแล้วก็เข้าเจาะหน้าขุนอย่างเดียวครับหมากสไตล์สายเจาะเกราะครับและในจังหวะนี้ครับเป็นอีกหนึ่งแต้มที่น่าเสียดายนะครับที่หมากฝ่ายแดงเนี่ยถอยเม็ดลงมาถ้าไม่ถอยเม็ดจะเดินอะไรคือมีแต้มที่จะเข้าตีเซียนหนูทองอยู่นะครับเดี๋ยวไปดูกันท้ายคลิปแล้วกันนะไม่บ่อยครับที่จะได้เห็นแต้มอะไรแบบนี้ฮะและทางด้านหมากฝ่ายขาวครับเดินเบี้ยขึ้นมาครับต้องการที่มาตีกินบุกหน้าขุนครับหมากฝ่ายแดงค่อยๆไหลม้าลงมาครับจะต้องการที่จะเอามาลุกสักทีหนึ่งแล้วเป็นการเปิดทางโคนด้วยฮะเนี่ยโคนขึ้นมาที่ตำแหน่งงองู5นะครับถ้าบรรยายเกมแบบภาษาชาวบ้านเนี่ยแบบคนไม่เข้าใจก็ดูรู้เรื่องก็คือว่าตอนนี้เนี่ยพยายามที่จะแลกกันตีแต่ทีมฝั่งขาวเนี่ยเขาทีมเยอะกว่าไง แต่ว่าทางด้านของสีแดงเนี่ยหน้าขุนเขาก็แน่นนะแต่ทางด้านสีแดงครับมาดูทีมบุกของหมากแดงเนี่ยยังไม่ค่อยชัดเจนนะมีแค่เรือกับม้าซึ่งพวกนี้เนี่ยบางทีมันอาจจะ พูดตรงๆว่าตีไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่นะฮะคุณผู้ชม ต้องไปดูกันครับว่าใครจะเจ็บมากกว่ากันนะและเป็นแต้มนี้ครับที่หมากฝ่ายขาวนะฮะเซียนหนูทองครับขึ้นชื่อทางด้านการบุกนะฮะแต่จังหวะนี้ก็ต้องถอยม้ามากาดป้องกันรับมือไว้เหมือนกันนะครับถอยม้าลงมาครับที่ตำแหน่งงองู2เพื่อกันม้าลุกครับและเจอทีมเบี้ยไล่ม้าไปก่อนครับม้าเซียนหนูทองขยับถอยไปทันทีครับดูวิธีการถอยแบบพลิ้วๆนี้นะฮะนี่ฮะ การถอยแบบนี้ท่านได้แต่ใดมาครับนี่ครับเป็นการถอยที่สวยงามเหมือนกันนะ ถ้าคือแต้มนี้จะไปถอยลงมาด้านล่างก็ไม่ได้ใช่ไหมครับคุณผู้ชม เนี่ยครับคงเตรียมทาถอยไว้เรียบร้อยแล้วครับถอยมาแต้มนี้สวยฮะแล้วก็โดนม้าต่อทันทีครับทางด้านเซียนหนูทองครับใช้ม้ากินตัดไปทันทีฮะนี่ครับเกิดการเอาเบี้ยกินครับเอาเรือกินจะไม่ดีนะเพราะว่าเป็นทางโคนให้ โคนขึ้นตีได้นะครับเอาใช้เบี้ยกินดีกว่าแล้วก็เป็นการกดดันในส่วนของโคนด้วยครับไม่ให้ใช้งานได้สะดวกนะครับ จังหวะนี้สีขาวค่อยๆไหลโคนขึ้นไปแล้วครับสีแดงก็เช่นกันครับต้องการที่เอาโคนมายืนตำแหน่งนี้ฮะตำแหน่งงองู5นี่มันโคนก๊อตเลยนะครับนี่ฮะ และจังหวะนี้ครับ นี่ เจอเบี้ยตัวนี้เข้าไปครับ เบี้ยจากตำแหน่งยอหญิง3ไปยอหญิง4ครับทิ้งให้กินเบี้ยชอช้าง5เลยครับถ้ากินเนี่ยเป็นเรื่องแน่ครับความสงสัยบางทีก็ไม่ใช่เรื่องที่ดีเสมอไปนะถ้ากินเนี่ยอาจจะเจอเปิดรุกซึ่งตำแหน่งนี้เนี่ยเอาม้ามาปิดก็ไม่ได้นะเนี่ยเจอแทงไล่โคนก่อนเป็นแต้มที่ดีมากเป็นแต้มที่แรงมากเลยนะเอาจริงๆฮะ โอ้เป็นแต้มที่ดีแต้มสวยอะทิ่มเบี้ยให้กินฟรีตรงเนี้ยเนี่ยโอ้โหคือคั้นจะหลบขุนบางทีก็อาจจะตาเดินก็อาจจะขาดไปนะอาจจะโดนไล่โคนอะไรพวกนี้ซึ่งสีแดงครับจังหวะนี้ใช้ม้าเนี่ยมาลงแท่นหมากที่ตำแหน่ง งองู5นะเป็นการกดดันโคนและเม็ดครับ แน่นอนนะครับผมเชื่อว่านักหมากรุกหลายคนเนี่ยมองเห็นแต้มนี้ครับแล้วก็พอผมเนี่ยกลับกระดานแล้วมานั่งคิดนะคือผมยังไม่รู้ล่วงหน้านะตอนที่มานั่งถอดหมากเลยเฮ้ยผมก็คิดว่าลงม้ามาตานี้ครับแต่จังหวะนี้ครับนี่ครับคุณผู้ชมเจอแทงเบี้ยไล่โคนครับแล้วโคนแดงเนี่ยถอยด้วยฮะ เกมจริงเนี่ยคือเขาถอยโคนแต่พอลองมาถอดหมากดูแล้วเนี่ยแต้มนี้แหละครับคุณผู้ชมเป็นแต้มที่ทำให้เกิดผลแพ้ชนะครับถ้าแต้มที่ถูกเนี่ยก็ เบาที่สุดผมว่าใช้คำว่าเบาสุดแล้วกันคือเดินโคนตรงๆขึ้นมาต่อเลยตรงนี้เนี่ยจะไม่เสียอะไรเพราะว่าถ้ากินตัดเข้าไปเนี่ยบางทีตรงนี้ม้าจับเรืออยู่อะไรแบบนี้ฮะคือแต้มนี้แรงนะคุณผู้ชมถ้าเดินโคนขึ้นมาต่อนะครับคือเหมือนจะดูเสียเปรียบแต่ไม่เสียเปรียบนะแต่ถอยมาตรงนี้ฮะแต้มเสียเปรียบเห็นๆครับเพราะว่าโดนเบี้ยกิน2ครับเนี่ยโดนกินเข้าไปครับโดยทางด้านเซียนหนูทองครับและเป็นการใช้เบี้ยกินคืนนะครับนี่ฮะ ใช้ไม้กินตอบครับจับเม็ดไปด้วยครับต้องการที่มาเตรียมลุกคาดครับเพราะงั้นนะครับทางด้านขุนสีแดงเนี่ยขยับขึ้นมาแล้วฮะขุนเนี่ยโดนต่อยแล้วสายแล้วครับคุณผู้ชมถ้าพูดให้เป็นภาษาชาวบ้านนะครับตอนนี้ก็คือว่าบุกกันไปบุกกันมาโคนเสียตำแหน่งครับ เหมือนต่อยไปแล้วก็ทีมเซไปครับแล้วก็ ทางด้านของขุนเนี่ยตัวสำคัญเนี่ยมายืนกลางสนามรบเลยครับ จะรอดจากวงสังหารนี้ได้หรือเปล่าครับซึ่งในจังหวะนี้ครับมีแต้มทางเลือกครับที่ผมใช้คำว่าทางเลือกเนี่ยคือจะเดินหรือไม่ก็เดินหรือไม่ก็ได้นะครับคุณผู้ชม คือเป็นการโยนเม็ดขึ้นไปอันนี้แต้มเนี้ยสวยจริงๆครับแต้มโยนเม็ดขึ้นไปคุณผู้ชมลองไปถอดกันดูแล้วเป็นไกด์ไลน์ให้คุณผู้ชมดูแล้วกันนะครับแต่ในเกมจริงครับแต้มนี้ก็แรงเหมือนกันครับเดินโคนขึ้นไปครับคุณผู้ชมไปไล่ม้าก่อนนะม้าสีแดงถอยลงมาครับและเจอม้ากินตัดเม็ดอะ โอ้ ยังมีเอาเพลย์ให้ดูแบบสวยๆแบบนี้อยู่นะครับใช้ขุนกินโต้ครับแล้วก็ใช้เม็ดลุกทันทีฮะ โอ้ สุดยอดครับแต้มนี้ฮะ ใช้เรือกินม้าครับโอ้ เป็นการเคลียร์หมากที่ลงตัวครับ ลงตัวจริงๆครับในส่วนของหน้าเบี้ยสีแดงเนี่ยไม่ดีสักตัวเลยนะเนี่ย ตัวนี้พร้อมตายนะ แล้วตัวนี้ในส่วนของสีขาวเนี่ยตำแหน่ง งองู4เนี่ยเขาพร้อมไหลไปหงายด้วยครับเอาเข้าจริงๆฮะ เบี้ยตัวนี้ก็ไม่ดีครับเบี้ยกอไก่4นะ เรือก็ออกมาใช้ได้ในส่วนของหมากแดงเนี่ยใช้เรือค่อนข้างลำบากครับซึ่งในจังหวะนี้ครับสีแดงถอยโคนและเซียนหนูทองครับใช้ในส่วนของเรือจับโคนครับจบตาเดิน ที่ 32 โดยทางด้านสีแดงขอยอมแพ้ไปในเกมนี้ครับคุณผู้ชม โอ้เป็นการเดินที่มันมากๆนะคุณผู้ชมถ้าใครดูหมากรุกเป็นนะจุดผิดพลาดจุดพลิกผันมันอยู่ที่การถอยโคนจริงๆโคนตัวเนี้ย เนี่ยถอยลงมาครับ โป๊ขึ้นมานะครับเดี๋ยวไปดูกันเลยดีกว่าว่าใน part ของการถอดหมากเดี๋ยวเรามาถอดกันดูแล้วกันนะครับว่าเอ๊ะมันมีแต้มไหนที่น่าสนใจบ้างเป็นแต้มทางเลือกนะครับถ้าคุณผู้ชมพร้อมนะครับก็ไปดูกันเลยต้องขอบอกก่อนนะว่าเซียนหนูทองเป็นทางด้านของหมากฝ่ายดำนะครับถ้าหมากฝ่ายขาวเนี่ยแทงในส่วนของปีกอินทรีแล้ว ทางด้านของ หมากฝ่ายดำเนี่ยเขาแทงตอบครับจะไม่ค่อยดีดังนี้ครับเพราะว่าโดนกินก่อนนะแล้วก็ เนี่ยปูเบี้ยขึ้นมาครับเนี่ยถ้าปูเบี้ยเข้ามาเนี่ยมันจะลำบากมากๆฮะเนี่ยคุณผู้ชม คือถ้าเป็นในส่วนของหมากฝ่ายดำก็อาจจะต้องปูขึ้นมาแบบนี้แต่อย่าลืมครับว่าหมากฝ่ายขาวเนี่ยเขาได้จู่โจมก่อนนะคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นการแทงเบี้ยขึ้นไปไล่โคนก่อนหรืออะไรก็ตามแต่นะ หรือแทงเบี้ยตัวนี้ไหมแต่เอ้ยตัวนี้เล่นยากนะอันนี้ผมไม่แน่ใจนะครับแต่แทงตัวนี้มาน่าสนใจแต่ จุดที่สำคัญนะครับคือไปแทงไล่แบบแทงเปิดหน้าขุนเอาตรงๆนะแทงตัวนี้ไม่ได้เลยเพราะอะไรเพราะว่า นี่ครับโดนเป็นการเดินเบี้ยขึ้นไปง่ายๆเลยฮะ นี่ครับง่ายๆเลยครับชิวๆเลยฮะคือไม่ได้ใช้นะครับคุณผู้ชมแล้วจะว่าจะไปเดินเบี้ยลงมาผูกก็ไม่ได้เพราะว่าหมากขาวมันกินเลยไงใช่ไหมฮะคุณผู้ชมหมากขาวกินเลยนะครับคุณผู้ชม ถามว่าจริงๆแล้วแต้มนี้เป็นแต้มเท่าไหมก็ยังคงถือว่าเป็นแต้มเท่าในมุมมองของตัว AI นะครับแต่ในมุมมองส่วนตัวผมว่ายังไงหมากขาวเนี่ยก็ได้เข้าโจมตีก่อนนะผมว่าผมค่อนข้างเชียร์หมากขาวนะก็คือเซียนหมากในไทย BG เนี่ยเพราะว่าเขาได้เข้าโจมตีก่อนไงคุณผู้ชม อันนี้ก็เป็นในส่วนของการที่ปูปีกอินทรีนะฮะมาโต้ตอบกันนะครับคุณผู้ชม ผมมีอีกหนึ่งท่อนแยกที่มีความน่าสนใจมาให้คุณผู้ชมได้ดูกันนะครับถ้าเกิดว่าหมากฝ่ายขาวเนี่ยเซียนหมากในไทย BG เนี่ยเขาโดนแต้มนี้ถ้าเซียนหนูทองเนี่ยเขาแทงไล่เม็ดมานะตรงนี้เนี่ยแทงไล่โคนพอแทงไล่โคนเสร็จใช่ไหมมีจังหวะหนึ่งครับที่กินตัดเข้าไปก่อนเพื่อดูเชิงว่าจะเอาเบี้ยหรือจะเอาเม็ดกินถ้าเอาเบี้ยกินเนี่ยจะไม่ค่อยดีเพราะว่าโดนกินตอบแล้วก็เม็ดเนี่ยจะถอยมาแต้มนี้ก็ได้ถอยมาแต้มนี้ก็ได้แต่หลักใหญ่ใจความก็คือว่า หมากขาวเนี่ยเขาได้แท่นหมาก2แท่นเลยไงตรงนี้ฮะ คอควาย4กับจอจาน4ซึ่งถือว่าแต้มนี้เนี่ยหมากขาวค่อนข้างดูดีกว่ามากๆนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาเม็ดกินซึ่งผมเชื่อว่านักหมากรุกส่วนใหญ่ต้องการที่จะแหวกขุนเลยต้องใช้เม็ดกินเพราะใช้เม็ดกินเสร็จโดนหมากขาวใช้เม็ดกินเนี่ยแต่บังเอิญครับแต้มนี้เนี่ยมี2แต้มนะก็คือม้ากับเบี้ยผมใช้เบี้ยกินแล้วกันนะฮะ ก็โดนกินแบบนี้พอโดนกินแบบนี้เสร็จเนี่ย อาจจะโคนไล่ก่อนไหมโคนไล่ก่อนก็ได้นะครับม้าจับโคนใช่ไหมก็ ใช้ในส่วนของเรือจับโคนอันนี้ผมก็ลองถอดดูนะถ้าเกิดว่าแต้มเนี้ยเดินโคนมาเหมือนว่าจะเอาโคนมายึดที่ตำแหน่งชอช้าง5เหมือนจะดีใช่ไหมแต่มันไม่ดีนะเพราะว่าโดนแทงไล่ไปก่อนถ้าเอาโคนกินนี้เขาเอาม้าซัดเลยพอม้าซัดเสร็จปุ๊บโดนหงายเบี้ยทีนี้ยาวแล้วครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะนี่ครับเริ่มมายาวแล้ว ยาวจริงๆครับคุณผู้ชมเนี่ย เรือจับโคนอีกไหมโอ้โห ตบมือเลยครับนี่ครับมายาวเลยครับแต่ก็อย่างที่บอกในเกมจริงเนี่ยเขาอาจจะไม่ได้เดินกันแบบนี้ก็ได้อันนี้ก็เป็นเพียงแค่การมโนพบเพ้ออะไรของผมไปนะ <laughs> ก็ลองมาถอดกันดูนะครับว่าเหตุการณ์เหล่านี้เนี่ยถ้ามันเกิดขึ้นเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับคุณผู้ชมก่อนจากลากันไปนะครับคุณผู้ชมผมมีอีกหนึ่งจังหวะนะครับที่ให้คุณผู้ชมดูก็คือจังหวะนี้คุณผู้ชมแทงเบี้ยไล่เม็ดเสร็จใช่ไหมถ้าเกิดว่าไอ้ไม่ใช่เม็ดดิโคนแทงเบี้ยไล่โคนเนี่ยถ้าโคนตั้งขึ้นมาตรงๆเนี่ยจะเป็นยังไงแต่ถ้าโคนถอยเนี่ยคุณผู้ชมก็ได้เห็นบทสรุปกันแล้วนะครับถ้าโคนดันขึ้นมาตรงๆเนี่ยก็อาจจะคือตรงนี้มันมีหลายท่อนแยกนะเราต้องพูดกันตามตรงนะ คืออาจจะกินโคนไหมหรือว่ากินเบี้ยดีคือเดินได้หลากหลายแต่ผมเชื่อว่าน่าจะกินเบี้ยก่อนดูจากทรงนะครับคุณผู้ชม พอแต้มเนี่ยพอกินเบี้ยก่อนเสร็จก็อาจจะมีม้ากินตัดไหมตรงนี้ก็อาจจะต้องใช้เม็ดกินตอบ นะครับหรืออะไรก็ตามแต่นะ อาจจะเจอโคนผูกตรงนี้มันก็ยังพอที่จะไถสีข้างเล่นกันไปได้อยู่แต่ถ้าถามว่าเชียร์ฝั่งไหนฝั่งตีก็น่าต้องเป็นทางด้านของฝั่งดำอยู่ดีนะครับคุณผู้ชมอาจจะเจอกินหงายนะครับตรงจุดนี้ก็อาจจะใช้ขุนกินไปเรื่อยๆครับคุณผู้ชมเนี่ยฮะ เม็ดไล่โคนไหมอะไรแบบนี้ฮะ ใช่ไหมครับคุณผู้ชมทรงนี้ก็จะออกมาโฟลว์ก็จะราวๆนี้ก็ยังพอไถสีข้างเล่นไปได้อยู่ก็จะเป็น ม้าสู้โคนถามว่าเหนื่อยไหมผมว่าเหนื่อยนะเล่นกับระดับนี้นะครับคุณผู้ชมโอเคครับผมว่าเพื่อนๆน่าจะได้อะไรไปไม่มากก็น้อยสำหรับรายการหมากเด็ดแต้มเซียน EP ที่90นี้นะครับแล้วถ้าเพื่อนๆยังรู้สึกว่ายังดูไม่จุใจเนี่ยคุณผู้ชมสามารถที่จะลงสมัครนะครับในส่วนของคอร์สเรียนออนไลน์หมากเด็ดแต้มเซียนได้นะครับก็จะแบ่งไปด้วย3 part ก็คือ part แรกเป็นในส่วนของรายการที่ใช้กระดานจริงเดิน part ที่2ถอดหมากเน้นๆตั้งแต่ตาเดินที่1ยันตาเดินสุดท้ายส่วน part ที่3ก็จะเป็นบทสรุปครับว่าเป็นต่อเป็นรองแพ้ชนะกันที่ตรงไหนนะครับโอเคครับผมไม่รบกวนเวลาคุณผู้ชมไปมากกว่านี้แล้วนะครับแล้วไปเจอกันใหม่สัปดาห์หน้านะครับบ๊ายบายครับทุกคน